มาเพื่อนๆได้เวลาแล้ว ได้เวลาปลูกไม้ปลูกไรเนาะ อากาศครึมๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนสิตกแหล่บ่ตกแหล่บรรยากาศปลูกไม้เด้อพี่น้องเอ้ย โดยเฉพาะทุเรียน ปลูกอากาศจั่งซี้ล่ะ เพราะทุเรียนมันคายน้ำเร็วเนาะ ตัวนี้บ่แม่นทุเรียนดอกครับเนี่ย ได้ต้นนั้นนั่นมา ต้นไอ้กอลัด บ้านเฮาแต่กี้เอิ้นบักกอหนามบักกอหนาม ได้มาสองต้นเอามาไว้แต่โดนแล้ว ว่ามันสิตายแล้ว เหลือใบก็บ่กี่ใบ ปลูกก็คล้ายๆกับปลูกต้นไม้ทั่วไปแหล้วครับ นี่ผมก็สิใช้ ขี้งัวเนาะครับขี้งัวมันซื้อมาแต่ปีกายนี่ เอามาหมักไว้ก่อนเอามาไว้ก่อนครับตั้งไว้ให้มันนั่นก่อนจนขึ้นราขึ้นหยังเราก็จะมาคลุกกับใบ ขี้ดินหน้าดินเราเนี่ยครับเนาะ ปลูกทุเรียนก็ปลูกลักษณะนี้แหละครับพี่น้อง ผมก็ปลูกจั่งซี้แหละ เนี่ยต้นกอลัดหรือบักกอหนามบ้านเรานั่นล่ะ จนใบแห้งเบิดแล้วบ่แม่นบัก4 เดือน5 เดือนแล้ววะ เราเอาอั่น ขี้งัว ข้างปีว่าเถาะไป เอามาลง แล้วเราก็สิ คลุกคลุกคลุกใส่กับ ขี้ดิน กับหน้าดินมันนี่แหละ เพื่อว่ามันจะได้อมน้ำเพื่อว่าสิมี จุลินทรีย์เพิ่มในดิน ปรับสภาพดินไปนำเพราะดินแปลงนี้มันปลูกมันมาหลายปีเนาะครับ เดิมทีนี่ก็ปลูกมันมา20-30 ปีพู้นแหละ ฝนตกมาแห้งๆนี่โลมโลเละโลเละแหละ คันบ่ถึงหน้าแล้งขุดก็บ่เข้าบาดทีนี้แกงเป๊ก เนี่ยก็ปรับสภาพดินหม้องหั้นแหน่หม้องนี้แหน่ปลูกไปเรื่อย คันสิปลูกทุเรียนก็ลักษณะเดียวกันนะครับเนาะแต่ว่าทุเรียนมันก็สิต่างจาก ต้นไม้อย่างอื่นคือว่ารากเขาสิอยู่สูง รากเขาสิอยู่หน้าดินพี้เดะเขาหากินผิวดินเขาหากินสูงว่าต่อไป การปลูกนี่ก็สิ บ่ปลูกถุงลงลึกเราสิปลูกแค่ครึ่งถุงอันนั้นเรื่องของทุเรียนเนาะครับเนาะ ว่างเดี๋ยวสิมาคุยกันตอนนี้ผมปลูกกอลัด กอลัด สรรหามาปลูกครับพี่น้อง หมากกอลัดแหน่หมาก ไม้ที่มันกำลังสิสูญพันธุ์ไปแหน่ เอามาปลูกไว้ที่นี่เป็นกอลัดเกาหลี กอลัดเกาหลีมาปลูกมันในใหญ่เนาะ ก็เลยปลูกไว้คือจะได้กินเดี๋ยวไป อย่างละต้นสองต้นไปคนมักต้นไม้เฮ็ดจั่งใดได้ ได้อิหยังมีแต่อยากปลูก ปลูกไปบ่ได้คำนึงว่ามันสิได้ เงินราคาเท่านั้นเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยเป็นหยังบุ ปลูกลูกเดียว คนมักปลูกเนาะ ต้นไม้ติดเขียวชอุ่มนี่ก็มีความสุขแล้ว บ่ได้ว่าสิไปนั่งรอราคาเท่านั้นเท่านี้มันดอกคือทุเรียนแหละมึงลงก็ลงไป อยากขึ้นก็ขึ้นไป นี่คนมักปลูกเนาะครับ ผู้ใดจิตใจเดียวกันก็คือกันนี่แหละ แต่ว่าเราปลูกอิหยังไปเราก็หวัง เลี้ยงครอบครัวเราไปเนาะครับบ่ถึงกับรวยดอก ชีวิตติดดิน คลุกคลีอยู่กับต้นไม้ต้นไรศึกษาไป ไม้แต่ละอย่างแต่ละชนิดนี่ หลักๆของต้นไม้ทุกอย่างครับก็คือ ดินน้ำลมไฟนั่นละสี่อย่างนี่ ดินต้องสมบูรณ์มีความชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลา น้ำก็ต้องเป็นน้ำที่สะอาด บ่แม่นน้ำที่อยู่ในบ่อ ที่มีความ ข้นสูงอันนั้นก็ หดอิหยังก็บ่งาม หรือว่าน้ำ บาดาลที่เอาสูบขึ้นมาเลยนี่ก็บ่ดีในเรื่องของน้ำ ลมก็คือ ต้องมีช่องลมช่องหยังให้ ระบายอากาศได้ดีนะครับถ้าปลูกกลางป่ากลางหยังหญ้ารกๆที่ บ่ว่าต้นไม้อิหยังดอก มันก็สิเจริญเติบโตช้า เพราะว่าระบบรากเขาสิกินปุ๋ยกินหยังได้นี่ก็ ต้องมีอากาศเด้ครับเป็นตัวช่วยอากาศกับน้ำนี่ ถ้าให้แต่น้ำลงบ่มีอากาศซึมเข้าไปดู บ่ว่าต้นอิหยังแล้วครับตาย นะครับ ดินน้ำลมอากาศ ไฟก็คือแสงครับแสงถ้ามีแสงให้เขาดีๆนี่ ได้กินแสงได้น้ำได้หยังเข้าไป แสงสิเป็นตัวปรุงอาหาร ถ้ามีแสงให้เขานี่ อาหารก็สิ ผ่านกระบวนการเป็นฮอร์โมนไปเลี้ยงรากเลี้ยง ออกยอดออกตาเสริมสร้าง ทุกส่วนของเขานะครับต้องอาศัยฮอร์โมน ฮอร์โมนที่ เป็นฮอร์โมนพืชใดก็ต้องอาศัยแสงแดดเข้ามาปรุงอาหาร ถ้าเขาดูดกินปุ๋ยกินน้ำลงไปแล้ว อาหารมันคั่งอยู่ในต้นนะครับถ้าบ่มีแดดมาซอยนี่ก็อิหยังสิตามมา พวกแมลงนะครับพวกแมลง พวกโรค เพราะว่ามันต้องระบายคือคนนะกินเข้าไปบ่ถ่ายก็ลอง นั่นแหล้วมึงอาหารดิบอาหารหยังมันสิท้องอืดท้องหยังไป ลักษณะเดียวกันครับปลูกทุเรียนคือกันเราต้องคำนึงถึง สภาพ อากาศดินน้ำลมไฟสี่อย่างเป็นตัวหลักหลังจากเราปลูกแล้วเราก็สิรดน้ำนะครับเพราะว่า หน้าฝนบ่ฝนเราก็ต้องรด ปลูกไม้ทุกอย่างนะครับ ถึงว่าหน้าฝนถ้าฝนบ่ตกแฮงอีหลีนี่เราก็ต้องมาหดก่อนครั้งแรก ต่อไปก็ค่อยสังเกตกัน ว่าดินสิซุ่มบ่ซุ่ม คันทุเรียนเนี่ยปลูกผมสิปลูกโยกขึ้นมาอีกแล้วครับเนาะ ทุเรียนเดี๋ยวโอกาสหน้าสิมา บอกให้ฟังสูตรไผสูตรมันเนาะครับเนาะดินไผดินมัน แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กันไป แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ได้เอาหญ้ามาปกหญ้าในมาปกนี่เป็นหญ้าพวก หญ้าคาเด้อครับเนาะ หญ้าเป็นป้องเป็นป้องนั่นบ่สมควรเอามาปลูกครับเพราะว่ารากเขาจะออกนำป้องไปเรื่อยๆมันสิเฮ็ดให้รกหญ้ามีประโยชน์คุมไว้เม็ดหญ้าก็สิบ่เกิดครับรอบๆต้นเขานี่ มันก็คุมพอบางๆบ่แม่นคุมจน อากาศถ่ายเทบ่ได้ เอาไว้โดนหลายเบิ่งดูพุ่นยอดหักเบิด ยอดใบร่วงเบิด แต่เอาก็ยังมี เปียกมีน้ำมีความชุ่มชื้นอยู่ ซื้อมาไว้หลายปีแล้ว ว่างอยู่หม้องนี้แล้วพี่น้องเอ้ยอีกเหลืออีกต้นหนึ่งก็สิปลูกเลาะป่ากระเจียวไว้พู้นละ หามาปลูกยัดเข้าไป แน่นหลายก็สิบ่ดีให้กะระยะแต่ละพืชแต่ละอย่างเนาะ นี่ป่ากระเจียวว่าสิขยายพันธุ์ออกอยู่ มื้อนี้ก็ได้ กอลัด2ต้น คอยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันสิออกมาเป็นรูปมีหยัง กอลัดก็สิเป็นกอลัดแหล้วเนาะบ่กล้าเป็นบักม่วงหรอกเด้ แต่ปลูกทุเรียนก็ยังเป็นทุเรียนเด้อพู้น ซีกพู้นจะเป็นสวนทุเรียนเนาะครับ มันสิเป็นโซนไผโซนมัน ตัวเราสิบ่ปลูกผสมผสานกัน